ยิงปืนชิงสองเหรียญทองที่สนามยิงปืนสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ ประเภทปืนสั้นอัดลมชาย และประเภทปืนสั้นอัดลมบุคคลชาย มีนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบสอง คน ต้องแบ่งออกเป็นสองชุด ณัฐพันธ์เลิศเอื้ออภิญญากุล เจ้าของเหรียญทองเมื่อปีที่แล้วจากเขตห้าจังหวัดแพร่ และเด็กชายพีรณัฐคล้ายสุบรรณ รองแชมป์เมื่อปีที่แล้วจากเขตเจ็ดจังหวัดราชบุรี ยังคงลงทำการแข่งขันด้วยเหมือนเดิม ซึ่งขณะนี้การแข่งขันยังคงดำเนินกันอยู่อย่างไม่เสร็จสิ้น ผลออกมาเช่นไรเราจะแจ้งให้ทราบในช่วงข่าวค่ำอีกครั้งครับ ฟุตซอลหญิงรอบแรกแข่งกันที่โรงยิมเนเซียม หนึ่งพัน ที่นั่งสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ ทีมเขตเจ็ดจังหวัดนครปฐมลงสนามเป็นนัดที่สอง โดยนัดแรกชนะทีมเขตสองจังหวัดชลบุรีมาก่อนหน้านี้ พบกับทีมเขตห้าจังหวัดพะเยาที่เพิ่งลงสนามเป็นนัดแรก ตลอดการแข่งขันทีมเขตเจ็ดจังหวัดนครปฐมเป็นฝ่ายบุกอยู่เพียงฝ่ายเดียว หมดเวลาจึงเอาชนะทีมเขต หมายเลขสี่ยิงคนเดียวเก้าประตู ขณะที่เขตห้าจังหวัดพะเยาได้จากณนิชาชัยเลิศทั้งสองประตู ส่งผลให้ในสาย เอ ทีมเขตเจ็ดจังหวัดนครปฐมผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อย ส่วนเขตห้าจังหวัดพะเยาต้องไปตัดกับทีมเขตสองจังหวัดชลบุรี ทีมชนะจะได้สิทธิ์ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายเป็นที่สองของสาย เอ